hare krishna hare krishna okay. uh, he said uh, how we want to bless from god so what is the path to receive that blessing uh, blessing by merciness you see automatically by doing good you are already blessed <laughs> And God has millions พระเจ้ามีตานับเป็นล้านเ้ารู้ทุกอย่างคุณรู้ไหอย่าเมื่อคี่เรที่วัดเราจะมีการกาบคุกเข่ากราบพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้ารู้กระทั่งถึงเราคิดอะไร you know, y do o in your life, comes back to you. อะไรก็ตามที่เราทำไว้แล้วมันจะกลับมาหาเรา you do good. ทำดีย่อมได้ดี by chance you fall into a bad trap ขณะที่อยู่ดีๆเราก็กระทำผิด because of your good activities เพราะว่าในผลงานของความดีนั้น whatever good you have done the bad cannot affect you ในคุณงามความดีที่เราทำไว้ต่อให้เรามีกรรมอะไรก็ตามแต่ความดีนั้นจะเป็นสิ่งที่จะนำพาให้เราพิชิตได้ทุกอย่าง by coming to Krishna means you are already blessed มหาพระผู้เป็นเจ้าแล้วหมายถึงว่าคุณได้พรพระผู้เป็นเจ้าอย่างยิ่งใหญ่แล้ว Just like you cannot see the air คุณไม่สามารถที่จะเห็นอากาศได้ But you can feel แต่คุณสามารถที่จะรู้สึกได้ Because Krishna's blessing is so powerful พระเจ้าคือพลังงานของการให้ให้ำปล่อยพร When you see that difficult time you have crossed over because of Krishna's mercy เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอปัญหาอุปสรรคหนักหนักหนาสาหัสแค่ได้นามถึงพระก r i s h n แล้วเมื่อนั้นเราก็จะมีความสุข พระผู้เป็นเจ้านำกฤษณะก็คือผู้ที่ได้กู้ชีพเพื่อพิทักษ์สาวกทั้งหลาย takes o u t h i s d e ล o t e e s from a l ว the d i f f i c u l t i e s และเป็นผู้นำพาให้ทุกคนได้หมดจากความทุกข์ทั้งหลายเพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นบุญเหลือล้นแล้วแลพรอคุณดูโอเค

गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादिपाश्चात्यदेशतारिणे ॐ ओम हरि ओम् ओम् अज्ञानतिमिनन्धास्य ज्ञानाञ्जनशलाकया ज्याना चक्षुल्मिलिताञ्जन तस्मै श्रीगुरवे नमः श्रीचैतन्यमनोविष्टं स्थापिताञ्जन भूतले स्वयं रूपकदमयं ददाति ददातिशावदान्तिकं वन्दे अहं श्रीगुरुश्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुवैष्णवंशं श्रीरूपं सात्किरिजातं सागनारुगुणतं निचं चं सजीवं आवधूतान परिजन आवधूता श्री कृष्ण चैतन्य श्रीराधापादनलिता श्री राधा कृष्ण सहगना ललिता श्री विशाखा नितांगश हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु हे गोपेश गोपिका कांद राधाकंद नमोस्तुते तप्त कंचन गौरांगी राधे बृंदवनेश्वरी वृषभाुसुते देवी हरि प्रिय जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु निनंद गौरव भक्त नाम शिवशादिगौरभक्तवृंद हरिनाम हरिनाम हरिर्नाम कवल कलो नस्ते नस्तेव नस्व गतिरंग्यता हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम राम हरे हरे ओम शाना शुन शहा वीरकर्भवाही तेजोश्नाथ आदितमस्तुम भेद वशवाही शाति ओम शांति शांति हरि ओम ก็ขอให้ทุกคน,คนท,ที่ได้ติดตามอาจารย์ทุกคนก็จงได้รับพรของอาจารย์ด้วยท่านอาจารย์ดัสได้สวดมนต์และภาวนาให้เป็นสิริมงคลให้กับทุกคนแล้วแล้วก็ขอให้ทุกคนจงได้ติดตามทุกสถานท,ทุกเวลาท,ทุกวาระที่อาจารย์จะได้เผยแพร่ในเทวสถานแต่ละ ในวันข้างหน้าและก็อย่าลืมมอบกุหลาบที่สวยงดงามได้กุหลาบทิพทั้งหลายคุณวานเนล่าวานเนล่าวานเนล่าขอบคุณขอบคุณคุณวานเนล่าที่ได้มอบกุหลาบมาให้อาจารย์เยอะเลยก็ <paintings S 1> ไม่เป็นไรวานเนล่านี่คือกุหลาบแห่งเรนดาวันนะให้วานเนล่าได้มีความสุขตลอดไปคุณ,คณายมินโฮด้วยนะคุณายมินโฮโอเคจะมีความสุขด้วยต่อไปคุณมาคุณายมินโฮต่อไปมีโอกาสมาที่วัดพระกฤษณหฮารีโดยมีท่านอาจารย์ดัสจะนำพาสวดมนต์ให้กับ

मुखाद मुखाद्रच्निस्णदवायुर्यजात नभयाशिधंतरीक्षम शिष्णुधाई समर्तः पदयभूमि दिशा शोतत तथा लोकमका ओं वेदेहमे पुरषम आदितभरण तम शस्तुपरे सर्वाणी रूप विचिता धीरा नीर्द्वा विवधने दधस्ते दुनद शक्रभंजर तमेव विद्वन अमृत भवति नन्न पंतनय विद्यायते अग्नेन यज्ञमय या जयंत देव स्थानी धर्मानि प्रतमने अशन तेह नाकम यत्र पूर्वे शाद्य शांति देव ओम शांति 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 हरि ओम नारायण नमः लक्ष्मी नारायण भ्यो नमः ฮานุมตาอน่ะมา gan gan ปตายน่ะมาขอบคุณคุณวันคารส่งดอกไม้มีค่ะตอนนี้ค่ะมดต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะที่วันนี้ค่ะเราได้มากราบพรองค์ขอพระพรของพระกฤษนะกับพระนางลาทาร่วมกันนะคะแล้ววันนี้นะคะมดอะต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะคุณอะไรนะคะคุณคุณวานิลาคุณวนิลา คุณวรัญญาทุกท่านเลยนะคะที่วันนี้ที่ให้ท,ทั้งกุลหลาบให้ทั้งดอกไม้ใ,ให้ข่าสายรัดข้อมือด้วยนะคะให้ของขวัญต่างๆนะคะวันนี้ขอองค์พระกฤษณะกับพระนางลาธานะคะขอให้พรทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะเหมือนที่มอบความสุขให้กับมดแล้วก็มอบให้อาจารย์นะคะตอนนี้อาจารย์เหนื่อยคะ่ะจริงๆเราจะมีกันว่าเราจะไล่จะไล์ให้อาจารย์ไปส่งน้ําต่อแต่ว่าวันนี้าอาจารย์ห่าอาจารย์เหนื่อยเพราะว่ามดเนี่ยไปรัดคิวอาจารย์มาในตั้งแต่กลางวันแล้วนะคะเราถ่ายงานกันทั่วเลยค่ะแล้วก็มาไล์ตอนเย็นนะคะอาจารย์ท่านก็สุขภาพยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะคอาจารย์รัฐดค่ะขอบคุณอาจารย์รั๊ดนะคะ thank you so much thank you ครับคุณครับค่ะ อาบน้าอาจารย์รั๊ดไปอาบน้าได้ไหมโอเคเดี๋ยวให้อาจารย์รั๊ดนะคะนําไปอาบน้าพัซซิวะดีกว่าเพื<ๆ>่อนๆจะได้เห็นนะคะว่าเวลาที่เราอาบน้าพัซซิวะเนี่ยนะคะโดยที่ให้พรามท่านนำเนี่ยนะคะว่าท่านเริ่มต้นต้องทายังไงเดี๋ยวอาจารย์รั๊ดเป็นคนแนะนํามดหน่อยนะคะ